안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ มอ ครับผม โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วครับ วันนี้เราจะมา ติดต่อขอบริจาคร่างกายกันครับ วันนี้เป็นวันดีสิริมงคลครับ เมื่อกี้ไปทำบุญกันที่วัดคอหงส์มาแล้วครับ ไปไหว้พระแล้วก็ไปให้อาหารปลากันครับ ตอนนี้เราก็มาถึง โรงพยาบาลกันแล้วครับนี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ เมื่อกี้เข้าไปถามเจ้าหน้าที่แล้วครับ เข้าไปถามเจ้าหน้าที่กันแล้วครับว่า เดี๋ยวศูนย์ บริจาค อวัยวะจะเปิดตอนประมาณบ่ายโมงก็คือ สิบสามนาฬิกาตรงครับ เดี๋ยวเราค่อยไปนะครับ ตามไปชมบรรยากาศกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนร่วมกันอนุโมทนาสาธุบุญกับผมด้วยนะครับ ขอบุญนี้ส่งผลแผ่ไพศาล ไปถึงเพื่อนๆที่รับชมกันทุกคนแล้วก็ บรรพบุรุษ เทพาอารักษ์ ที่ระลึกได้ก็ดีที่ระลึกไม่ได้ก็ดีขอบุญนี้ส่งผลไปให้ ท่านทุกผู้ทุกนาม ขอพบแต่ความสุข พ้นทุกข์เอ่ยทุกๆท่านทุกๆนามกันนะครับผมสาธุ เจ้าหน้าที่สวัสดีครับ รบกวนสอบถามหน่อยครับอ่า ผมจะไปบริจาคร่างกายเราต้องไปตึกไหนครับ
ข้างนี้เลยค่ะพี่ที่มีลูกโป่งอย่างนี้ค่ะ
โอเค
ค่ะเอาไว้ว่าเข้าไปได้เลย
ขอบคุณครับ
โป่งข้างนี้นะคะ
จ้ะขอบคุณครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป ตึก ศูนย์ ปลูกถ่ายอวัยวะ ตรงนี้นี่เองครับ ถึงกันแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปพบเจ้าหน้าที่ครับ ทุกคนครับเราก็บริจาคร่างกายและอวัยวะกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ได้ของขวัญด้วยครับ น้ำใจจากคุณหมอเอาให้ครับผม เสร็จแล้วเราก็ จะเดินทางกลับที่พักกันครับ อนุโมทนาสาธุบุญกับผมด้วยนะครับ สาธุ นะครับทุกคนเราจะมาร่วมบริจาคทำบุญสมทบทุน มูลนิธิ ที่ ครับ เนี่ยครับทุกคนไม้กลายเป็นหินครับผมนี่ เหลือเชื่อครับ ไม้กลายเป็นหินกำเนิดจาก สารละลาย ที่มีส่วนประกอบ เอส ไอ โอ เข้าแทนที่ในเนื้อไม้ ลักษณะไม้ถูกแทนที่ด้วยแร่ ซึ่งประกอบด้วย เอส ไอ โอ ทู แหล่งจังหวัดบุรีรัมย์สังเกตรูปร่างและ โครงสร้างที่เหลือ ของลำต้นและวงปีผู้บริจาค จุมพล คืนตักครับเนี่ยครับ เหลือเชื่อครับ นี่ของจริงนะครับเนี่ย บริจาคให้มอครับ นี่ก็จะเป็น ดอกสีตรังครับทุกคนสีม่วงครามอร่ามงามตาสวยมากเลยครับ นี่ครับสวยจริงๆครับ ทุกคนครับการบริจาคทานโดยการบริจาคโลหิต อวัยวะและร่างกายของเราให้เป็นประโยชน์แก่สาธารณชนต่อไปในอนาคต เป็นการทำความดี ที่จะติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติให้เราแต่ความสุขความเจริญเป็นฐานการสร้างบารมีนำทางให้เราสู่พระนิพพาน เมื่อมีโอกาสขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับเป็นการสร้างบารมี ให้แก่ตนเองและให้แก่สังคมทริปหน้าพบกันใหม่นะครับทริปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขบ๊ายบาย